สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ อาจารย์เสรีวงษ์มณฑานะครับได้ออกมาตั้งคำถามที่น่าสนใจมากนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าดรเสรีตอกพวกกีบ เรื่องอื่นไม่เชื่อกษัตริย์ แต่มาตราหนึ่งร้อยสิบสองทำเป็นเชื่อพระราชดำรัสรเก้า ถามจริงๆโง่หรือว่าจงใจชั่ว รองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑานะครับได้โพสต์ เฟซบุ๊ก มีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ กระแสพระราชดำรัสของรัชกาลที่เก้าเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย มีการไปตีความได้ว่าบางครั้งกษัตริย์ก็อาจจะทรงทำผิดพลาดได้ ประชาชนวิจารณ์กษัตริย์ได้ เพื่อบอกว่าทำผิดอะไรดังนั้นอย่าไปจับคนวิจารณ์กษัตริย์เข้าคุก วิจารณ์เรื่องจริงทำได้แต่ไม่ใช่ด่าทอต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย ไม่ใช่ปั้นเรื่องเท็จมาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ไม่ใช่การล้อเลียนหมิ่นพระเกียรติไม่ใช่การอาฆาตมาตร้าย ถ้าเกิดทำอย่างหลังเนี่ยต้องดำเนินคดีนะคะ เพราะเป็นการทำลายความมั่นคงสถาบันหลักของชาติอย่าเอาพระราชดำรัสมาตีความแบบมั่วๆพวกเราต้องดำรงพิทักษ์รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญนะคะ พระมหากษัตริย์ทรงอดทนด้วยพระกรุณา แต่คนหมิ่นประมาทดูหมิ่นยังไงก็ผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะคะ อาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ พวกกีบนี่ก็แปลกดี เรื่องอื่นไม่เชื่อกษัตริย์ แต่พอเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองปุ๊บเนี่ยทำเป็นเชื่อกระแสพระราชดำรัสนี้แล้วก็ตีความกันแบบมั่วๆตกลงโง่หรือว่าจงใจชั่วกันแน่คะ